กิจกรรมเชิดชูเกียรติคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประจำปี 2563 ประเภท สำนักงานเลขานุการ คณะกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอเวียงชัย ด้านการบริหารจัดการสำนักงาน อาคารสำนักงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอเวียงชัย ตั้งอยู่เลขที่ 566 หมู่ที่ 1 บริเวณที่ว่าการอำเภอเวียงชัย การบริหารงานการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอเวียงชัย โดยคณะกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอเวียงชัย ภายใต้กลไกการขับเคลื่อน โดยมีคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบล เทศบาล จำนวน 6 คณะ ดังนี้ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลเวียงเหนือ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลผางาม คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลเมืองชุม คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลดอนศิลา คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเทศบาลตำบลสิริเวียงชัย คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เทศบาลตำบลเวียงชัย มีการทำความสะอาดภายในและภายนอกอาคารสำนักงานเป็นประจำทุกอาทิตย์ มีการจัดบอร์ดและโครงสร้างคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทุกระดับ มีโต๊ะเก้าอี้สำหรับการทำงาน การจัดประชุมภายในอาคารสำนักงาน มีการจัดทำเอกสารอย่างเป็นระบบระเบียบ โดยมีการแยกแฟ้มเป็นหมวดหมู่ เช่น แฟ้มเก็บสัญญา แฟ้มเก็บโครงการ แฟ้มหลักฐานและการส่งชำระเงินคืน แฟ้มหนังสือสั่งการเป็นต้น มีการจัดทำแผนและมีการดำเนินงานตามแผน โดยมีการจัดทำแผนการเบิกจ่ายงบประมาณ มีการจัดทำแผนการขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอเวียงชัย มีการประชาสัมพันธ์และรับสมัครเพิ่มของสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการติดตามการดำเนินงานของคณะกรรมการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบล เทศบาล มีการติดตามการดำเนินงานของสมาชิกที่กู้เงินและได้รับการสนับสนุนเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ติดตามการดำเนินงาน กลุ่มอาชีพกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ส่งเสริมช่องทางการตลาด กลุ่มอาชีพกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ติดตามลูกหนี้ค้างผิดชำระเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ปรับโครงสร้างหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ด้านการเบิกจ่ายงบประมาณ ร้อยละการเบิกจ่ายงบประมาณประจำปี 2562 ด้านงบบริหาร จำนวนที่ได้จัดสรรทั้งหมด 153,700 บาท จำนวนเบิกจ่าย 153,400 บาท คิดเป็นร้อยละ 99.84 เงินคงเหลือ 300 บาท สำนักงานเลขาได้ทำการส่งคืน เงินอุดหนุนจำนวนที่ได้รับจัดสรรทั้งหมด 144,000 บาท จำนวนเบิกจ่าย 155,975 บาท คิดเป็นร้อยละ 108.32 6 โครงการ เงินหมุนเวียนจำนวนที่ได้รับจัดสรรทั้งหมด 1,220,000 บาท จำนวนเบิกจ่าย 2,229,000 บาท คิดเป็นร้อยละ 185.75 20 โครงการ ร้อยละการเบิกจ่ายงบประมาณประจำปี 2563 ไตรมาส 1 และไตรมาส 2 งบบริหารจำนวนที่ได้จัดสรรทั้งหมด 112,350 บาท จำนวนเบิกจ่าย 77,690 บาท คิดเป็นร้อยละ 69.15 เงินคงเหลือ 43,365 บาท เงินอุดหนุนจำนวนที่ได้จัดสรรทั้งหมด 143,000 บาท จำนวนเบิกจ่าย 140,500 บาท คิดเป็นร้อยละ 98.25 เงินคงเหลือ 2,500 บาท จำนวนทั้งหมด 4 โครงการ เงินหมุนเวียนจำนวนที่ได้จัดสรรทั้งหมด 1 ล้านบาท จำนวนเบิกจ่าย 953,580 บาท คิดเป็นร้อยละ 95.36 เงินคงเหลือ 46,420 บาท ได้ดำเนินการยื่นเสนอขอและได้รับอนุมัติแล้ว 2 โครงการ รอเงินจัดสรรจากกรม 328,200 บาท จำนวนทั้งหมด 5 โครงการ ด้านการเงิน อัตราการลดลงของหนี้ค้างชำระกองทุนเก่า ปี 2556 ถึง 2559 อำเภอเวียงชัยไม่มีหนี้ค้างชำระกองทุนเก่า อัตราการลดลงของหนี้ค้างชำระกองทุนใหม่ ปี 2560 ถึง 2562 อำเภอเวียงชัยมีจำนวนผู้กู้ทั้งหมด 38 โครงการ รวมเป็นเงินทั้งหมด 7,382,580 บาท มีกลุ่มที่ผิดชำระหนี้จำนวน 1 กลุ่ม ทางอำเภอได้ดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้และพักชำระหนี้เรียบร้อยแล้ว ด้านการส่งเสริมสนับสนุนสมาชิก กองทุน กลุ่มอาชีพ ช่องทางการตลาด ทางช่องทางการตลาดได้ส่งเสริมกลุ่มอาชีพกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ให้เปิดตัวการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ที่มหกรรมกองทุน และตลาดประชารัฐอำเภอเวียงชัย ได้จำหน่ายผ่านช่องทางเครือข่ายกลุ่มอาชีพ และเครือข่ายโอท็อปมีการจำหน่ายทางช่องทางระบบผ่านทางโซเชียลได้แก่ Facebook ไลน์ การส่งเสริมการพัฒนาด้านผลิตภัณฑ์ ส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม ให้ได้รับการพัฒนาเข้าสู่การสมัครเป็นผู้ประกอบการ OTOP มีการสร้างเครือข่ายอาชีพ โดยการจัดตั้งเครือข่ายกลุ่มอาชีพกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการคัดเลือกคณะกรรมการเครือข่าย มีการเชื่อมโยงเครือข่ายกลุ่มอาชีพ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดเชียงราย มีการเชื่อมโยงกับกลุ่มเครือข่ายกลุ่ม OTOP อำเภอเวียงชัย การติดตามการขับเคลื่อน การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอเวียงชัย มีการติดตามและสนับสนุนการดำเนินงานของคณะทำงานขับเคลื่อน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบล เทศบาลจำนวน 6 คณะ ร่วมกับตัวแทนคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอ และคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบล เทศบาล ในการติดตามสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่ยื่นเสนอขอกู้เงินโครงการ เพื่อดูความเป็นไปได้ของโครงการ ก่อนและหลังโครงการ ร่วมกับตัวแทนคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอ และคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบล เทศบาล ในการติดตามสมาชิกกลุ่มอาชีพกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ลูกหนี้ทั้งใหม่และเก่า ที่ใกล้ครบกำหนดชำระในแต่ละรอบ มีการขับเคลื่อนสตรีตามโครงการสตรีแบ่งปันรัก ปลูกผักปลอดภัย มีการประชาสัมพันธ์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยมีการนำข้อสั่งการ แนวทางกิจกรรม การรณรงค์การสมัครเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เข้าที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอเวียงชัย และการประชุมกำนัน ผู้ใหญ่บ้านประจำเดือน ประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอเวียงชัย มีการจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์กิจกรรมของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการประชาสัมพันธ์ และรณรงค์การรับสมัครสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยใช้กลไกคณะทำงานขับเคลื่อน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบล และอาสาสมัครผู้ประสานงานกองทุนหมู่บ้านในระดับหมู่บ้าน ประชาสัมพันธ์ทางระบบโซเชียล ได้แก่ทางไลน์กลุ่มต่างๆ ทางอำเภอเวียงชัย ทางเฟซบุ๊กเป็นต้น จำนวนสมาชิกกองทุนมีการเพิ่มขึ้น ในปี 2562 อำเภอเวียงชัยมีเป้าหมายการเพิ่มของสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวน 749 คน ผลการรับสมัครเพิ่มขึ้น 1,415 คน คิดเป็นร้อยละ 174.21 รวมสมาชิกทั้งหมด 7,786 คน ผลการรับสมัครสมาชิกประเภทองค์กรจำนวน 81 องค์กร คิดเป็นร้อยละ 100 กพสม 75 องค์กร กพสต 5 องค์กร และกพสอ 1 องค์กร ในปี 2563 อำเภอเวียงชัยได้รับการจัดสรรเป้าหมายการเพิ่มขึ้นของสมาชิกกองทุนจำนวน 904 คน ผลการรับสมัครกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวน 1,134 คน คิดเป็นร้อยละ 125.44 รวมสมาชิกทั้งหมด 8,914 คน ผลสำเร็จของการประชาสัมพันธ์ มีสมาชิกกองทุนสตรีเพิ่มขึ้น สมาชิกสตรีเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการประกอบอาชีพ และการพัฒนาศักยภาพขององค์กรสตรี สมาชิกมีช่องทางการตลาดและมีรายได้เพิ่ม มีเครือข่ายและการพัฒนาการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาสตรี มีครัวเรือนสมาชิกกองทุน ปลูกผักสวนครัว เพื่อเป็นอาหารปลอดภัยและลดรายจ่ายในการดำรงชีวิตในครอบครัว และมีครัวเรือนต้นแบบด้านการปลูกผัก และมีตลาดสตรีแบ่งปันรักปลูกพืชผักปลอดภัย คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลเวียงเหนือ ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภท คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี 2562